ละครชีวิตรัก ผู้หญิงกินผัวตอนที่6แก้ว ผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ แก้วก็คิดถึงคุณค่ะ คิดถึงมากเลยค่ะกอบกุล โถเอ้ย เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันแล้ว แก้วใจจะขาดแล้วรู้ไหม ผมก็เหมือนกัน ผมก็ใจจะขาด คุณไปทำงานที่บ้านนั้นได้ไหมแก้ว ทำงานที่บ้านนั้น จะให้แก้วไปทำงานในฐานะอะไรล่ะคะ ก็แม่บ้านน่ะ แม่บ้านก็ไม่ได้ต่างจากคนใช้ นี่คุณจะให้แก้ว ซึ่งเป็นเมียของคุณ ไปทำงานเป็นคนใช้ รับใช้เมียใหม่คุณเหรอคะ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าคะกอบกุล เอาน่าก็แค่ชั่วคราว เดี๋ยวพอเราได้สมบัติมันมาเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนั้นก็จะกลายเป็นของเรา ก็ได้ค่ะ แก้วเองก็อยากจะอยู่ใกล้คุณเหมือนกัน ปล่อยคุณให้อยู่ใกล้ผู้หญิงคนอื่นนานๆน่ะ แก้วไม่ไว้ใจ โอเค ตกลงตามนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับผิงว่าเขายอมหรือเปล่า ผิงจ๊ะ พอดีว่าญาติพี่เขากำลังหางานทำอยู่ เขาตกงานมาหลายเดือนแล้วอ่ะ พี่อยากให้เขามาทำงานกับเราได้ไหม เอาสิคะ มาทำงานที่ร้านขายยาก็ได้ กำลังขาดคนอยู่พอดี ตอนนี้ร้านของเรากำลังขยายสาขา น่าจะต้องการพนักงานอีกเยอะค่ะ พี่ว่าให้มาทำงานที่บ้านเราดีกว่า ผิงจะได้ไม่เหนื่อยด้วยไง เนี่ยพี่เห็นผิงทำกับข้าว ทำนั่นทำนี่เอง พี่กลัวผิงเหนื่อยนะจ๊ะ ก็ได้ค่ะ ตามใจพี่กอบ ว่าแต่เขาชื่ออะไรล่ะคะ ชื่อแก้วจ้ะ เขาเป็นคนดีนะ พี่รับประกันเลย แก้วอ่ะเป็นญาติห่างๆของพี่ นิสัยดีไว้ใจได้ ถ้าพี่รับประกันมาแบบนี้ ผิงก็คงต้องรับแล้วล่ะค่ะ ให้เขามาเริ่มงานได้เลยนะคะ ตกลงผิงรับเขา จ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปรับเขามาเลยนะ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ พรุ่งนี้ก็ได้มั้งคะพี่กอบ มันจะค่ำแล้วด้วย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เขามาจะได้เริ่มงานเลย ผิงจะได้ไม่ต้องทำข้าวเย็นไงจ๊ะ ปล่อยให้แก้วเขาจัดการไป แก้วเขาทำกับข้าวอร่อย แล้วก็ทำงานบ้านเก่งมากด้วย แหม เชียร์จังเลยนะคะ ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นวันนี้ผิงจะนั่งเฉยๆเป็นคุณนายแล้วนะคะ จ้ะ ตามใจ เดี๋ยวพี่ไปรับเขามาเลยนะ หญิงสาวยิ้มบางๆ แม้ยังรักเจอยู่ แต่ในเมื่อเธอตัดสินใจแต่งงานแล้ว เธอก็จะทำตัวเป็นภรรยาที่ดีของกอบกุล ทางด้านเจเองก็คบกับน้ำหนึ่ง พอแรกๆ หญิงสาวทำตัวเป็นแฟนที่ดี เก็บกวาดบ้านช่องให้เขา ทำงานบ้านทุกอย่าง แต่เพราะเธอทำทุกอย่างไปเพราะฝืนใจ พอฝืนนานๆ ก็เลยรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง พอเวลาผ่านไปนานเข้า นิสัยเดิมก็ออก หนึ่ง ทำไมไม่ล้างจานบ้างเลยอะ เมื่อก่อนคุณไม่เป็นแบบนี้นี่นา จานเนี่ยรู้สึกว่าจะ2 วันแล้วนะ จนมันขึ้นราแล้วเนี่ย ก็หนึ่งเหนื่อยนี่คะ ไปเรียนกลับมาก็เหนื่อยมาก ทำการบ้านก็ทำแทบไม่ทัน จะให้หนึ่งมาล้างจานเหรอไง ไม่ไหวหรอก แต่คุณกินนะ ถ้าคุณไม่ล้างแล้วใครจะล้าง เอ๊ะ คุณเจอคุณก็ล้างสิคะ ถ้าคุณไม่อยากให้มันสกปรก พอคุณเดินมาเจอ คุณก็เอาไปล้าง ง่ายๆแค่นั้นเอง ทำไมต้องให้หนึ่งบอก ที่เมื่อก่อนคุณยังล้างจานได้เลยนะหนึ่ง เมื่อก่อนเรียนหนักกว่าตอนนี้อีก ก็นั่นมันเมื่อก่อนนี่คะ แต่ตอนนี้หนึ่งล้างไม่ได้ ทำไม ตอนนี้มันเป็นยังไง ถึงล้างไม่ได้ โอ๊ย ล้างก็ได้ ขี้บ่นจริงๆ ถ้ารู้ว่าคุณเป็นคนขี้บ่น ขี้จุกจิกแบบนี้แล้วก็ หนึ่งไม่คบคุณเป็นแฟนหรอก จะเลิกกันไหมล่ะ นี่คุณท้าหนึ่งเหรอ เออ ผมก็เบื่อมากแล้วเหมือนกันเนี่ย แล้วจะไปเอาใคร ไปหานางผิงน่ะเหรอ จะบอกให้นะว่ามันแต่งงานมีผัวไปนานแล้ว ผมไม่คุยกับคุณแล้วหนึ่ง เบื่อจริงๆ ชายหนุ่มถอนหายใจหนัก ยิ่งผ่านไปก็ยิ่งคิดถึงผิงมากขึ้น ปากบอกว่าไม่อยากแต่งงาน ไม่มีวันจะแต่งงานกับใคร <laughs> เลิกกับเราไม่นาน ก็แต่งงานซะละ นี่ละผู้หญิง ชายหนุ่มยังคงโกรธหลี่ผิง เพราะไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงของเธอ การแต่งงานของกอบกุลกับผิงเป็นไปอย่างราบรื่น เขาไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่จนถึงเวลาเข้าหอกับเธอ ทำให้ข่าวลือเรื่องผู้หญิงกินผัวของเธอได้หายไปแล้ว หลังคืนวันแต่งงาน เขารอเธอหลับแล้วแอบไปหาแก้วที่ห้อง แก้ว พี่กอบ คิดถึงจัง แก้วคิดว่าพี่จะไม่ลงมาหาแก้วซะแล้วอ่ะ พูดเหมือนอยู่คนละที่จะมาคิดถึงอะไร เราก็เจอกันอยู่ทุกวัน ก็เพราะว่าตอนนี้พี่อยู่ในฐานะสามีของคนอื่น คนที่อยู่ในฐานะสามีของคนอื่น มันก็เหมือนไม่ได้เจอกันแหละค่ะ ก็แค่ฐานะนะ ความจริงแล้วพี่ก็เป็นสามีของแก้วคนเดียวนั่นแหละ แล้ว พี่นอนกับมันหรือยัง พี่นอนกับนางผิงหรือยัง ตอบมาสิ ก็ ต้องมีบ้างอะ โหยมีบ้างแสดงว่ามีแล้ว แก้วหึงนะรู้ไหม หึงอะไรเล่า แก้วก็รู้ว่าพี่ทำไป เพื่อเราสองคนนะ ก็เพราะแบบนี้แหละ แก้วถึงพอทำใจได้ แต่แก้วก็กลัวว่าพี่จะไปหลงเสน่ห์มันเข้าจริงๆอ่ะ โธ่ จืดชืดอย่างนั้น พี่จะไปหลงเสน่ห์ได้ยังไงอ่ะ พี่รักแก้วนะ แก้วก็รักพี่นะคะ อย่าปันใจไปให้คนอื่นด้วยไม่งั้นอ่ะ แก้วไม่ยอมแน่ ทั้งคู่พอดรักกัน แต่ผิงยังหลับอุตุ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ว่าสามีนอกใจไปมีอะไรกับคนรับใช้ในบ้าน พี่ต้องไปแล้วนะแก้ว อยู่จนเช้าไม่ได้หรอคะ นานๆทีเราได้อยู่ด้วยกันแบบเนี้ย แก้วอยากให้คุณอยู่กับแก้วจนเช้าอ่ะ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวผิงสงสัยมันจะยุ่งเอา พี่รู้ตัวไหม ว่าพี่เริ่มเกรงใจมันแล้วนะ คนที่เป็นเมียพี่ตัวจริงคือแก้วนะ ทำไมจะต้องไปเกรงใจนางผิงมันด้วย พี่ก็กลัวว่ามันจับได้ จะมีผลต่อเรื่องการยกสมบัตินะสิ ก็ได้ค่ะ พี่รีบให้มันเซ็นยกโอนมรดกให้สักทีสิ แก้วจะได้ไม่ต้องทนอยู่ในฐานะคนรับใช้แบบเนี้ย จ้า รู้แล้วน่ะ ชายหนุ่มกลับขึ้นห้องไป และยังคงทำตัวเป็นสามีที่แสนดีของผิง ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับผู้หญิงกินผัวตอนที่ 6 ค่ะ กำลังเข้มข้นเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเมื่อเจกับน้ำหนึ่งกลับมาแล้วอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ